หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ บทที่ 7 พัฒนาจิตด้วยการภาวนา ภาวนา อานิสงส์อันปราศจากใดเทียบ ภาวนาคือการพัฒนาจิตด้วยการฝึกกรรมฐาน เป็นความดีสูงสุดที่มนุษย์พึงจะกระทำได้ อานิสงส์ของการภาวนานั้น คือบุญที่ไม่มีอะไรเปรียบได้ ต่อให้สร้างโบสถ์100 วัด ทอดผ้าป่า 1,000 กอง บริจาคเงินกี่สิบล้าน ก็ยังมีอานิสงส์ไม่เท่าการฝึกกรรมฐานเพียงครั้งเดียว เพราะการฝึกกรรมฐานทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรมได้ ต่างจากการทำบุญด้วยทานและศีล ซึ่งทำจนตายแล้ว เกิดใหม่อีกกี่ภพกี่ชาติ ก็ยังทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรมไม่ได้ วันที่เพื่อนบ้าน ได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิต ผมไปรับศพเขาแล้วใช้จิตที่นิ่ง สื่อสารกับเขาว่า ไปอยู่ที่ไหนขอให้มาบอกกันด้วย ผมจะแต่งศพให้สวยงาม เขาจึงมาบอกว่า ตอนนี้ไปอยู่สวรรค์ชั้นยามา คำตอบนั้นยากที่จะเชื่อ เพราะเหตุที่ทำไว้ก่อนตาย ซึ่งผมเห็นด้วยตาเนื้อตาหนัง นั้นไม่พอที่จะทำให้ได้ขึ้นไปอยู่ถึงสวรรค์ชั้นยามา แต่แล้วจึงมาทราบทีหลังว่า เหตุที่เขาได้ไปเกิดที่นั่น ก็เพราะว่าก่อนตายได้ไปรับกรรมฐานไว้แล้ว เพียงแต่ยังไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติเท่านั้น จึงเข้าใจว่าขณะที่จิตหลุดออกจากร่างนั้น เขาคงนึกถึงกุศลนี้พอดี จึงมีโอกาสได้โอปปาติกะไปเกิดในสวรรค์ถึงชั้นยามา ลองคิดดู เพียงแค่ขึ้นกรรมฐาน ยังไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติจริง ยังได้รับอานิสงส์มากถึงขนาดนี้ หากได้มีโอกาสฝึกฝนอย่างจริงจัง อานิสงส์จะมากถึงเพียงใด แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม